วจนะของพระศาสดาได้ตรัสไว้ในหนังสือเล่มตถาคตหัวข้อธรรมที่ แปดสิบสี่ สมาธินิมิตในขณะที่ทรงแสดงธรรม อคิเวสนะ ก็เราสำนึกอยู่เสมอว่าเราเป็นผู้แสดงธรรม แก่บริษัทเป็นจำนวนร้อยๆ อาจจะมีคนสักคนหนึ่งมีความสำคัญอย่างนี้ว่า พระสมณโคดมแสดงธรรมปรารภเราคนเดียวเท่านั้นดังนี้ อคิเวสนะ ท่านอย่าพึงเห็นอย่างนั้นเลย ตลอดเวลาที่ตถาคตยังแสดงธรรมอยู่โดยชอบ เพื่อประโยชน์ให้มหาชนรู้แจ้ง อยู่โดยท่าเดียว อคิเวสนะ เรานั่นหรือ จำเดิมแต่เริ่มแสดง จนกระทั่งคำสุดท้าย แห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆ ย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิต อันเป็นภายในโดยแท้ ให้จิตดำรงอยู่ ให้จิตตั้งมั่นอยู่ กระทำให้จิตเป็นเอก ดังเช่นที่คนทั้งหลายเคยได้ยินว่าเรากระทำอยู่เป็นประจำ ดังนี้ กราบสาธุธรรมคำของพระศาสดาเจ้าค่ะ